เดี๋ยวไปส่งเอาผ้าไปส่งไว้บ้านป้าดำครับ ดีนะไปได้ไม่ไกล สถานการณ์น้ำครับ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่น่าจะเห็นเนาะ อ่ะถึงบ้านป้าดำแล้วผ้าลงส่งก่อนครับ ครับเราเดินทางต่อกัน วันนี้ก็ ฝนไม่วันนี้โอ้ ถอยรถยังไงถอยไม่พ้น เอ๊ะเอ๊ะครับถนน ถึงแล้วครับแปดโมงสี่นาที มอนติมอนติ ฝนมึงจะหยุด เอาฝนลงเม็ดเปล่าๆยัง วิ่งมายังอ่า ได้ปัดน้ำฝนออกอยู่ เฉยแชะ แต่ข้างบนน่ะร้อนครับฝนหยุดตกแล้วก็แดดออกทีนี้ แต่ถ้า ทำสามคนน่าจะเสร็จครับทางเที่ยง เวลายังเหลือเลยอีกสี่ชั่วโมง ผมไม่รู้ว่าจะได้สามหรือเปล่า เดินตามหาทีมงานครับ เขาใช้มาล้างเอ่อ อะไรไม่รู้ฝั่งนี้ เขาไม่น่าจะบอกไว้ครับแจ้งตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้ว ก็เลยได้ถังหนึ่งอุปกรณ์ครับเหลือขาดสายไฟ ไปขึ้นข้างบน มาล้าง บรรยากาศแดดครับเดี๋ยวกลัวฝนจะตกมาอีก ถ้ามันครึ้มช่วงครับบ่ายโมงบ่ายสองยังไม่ตกก็โอเคอยู่กลัวมันจะตกนะ อินเทกำลังล้างอยู่เชะ อันนี้ปูตัวหนอนไว้ครับเนี่ย ฝั่งนี้ปูตัวหนอนไว้ เสียหลายตังค์ เจ๊ทำอะไร กองดัก กองดักฝุ่น ฝุ่นมันออกเยอะก็เลยทำกองแบบนี้ดักแล้วก็ให้มันตกลงในร่องนี้แล้วก็ลงในน้ำครับแต่ต้องมันต้องล้าง พัดลมใหญ่เป่าดูดออกมา ทุกตัวเลย ตัวโน้นไม่ได้ดูดเป็นม่านน้ำ ไม่รีบไม่รีบเอาเถอะ นั่งคาราบาวล่ะ รู้จักซื้อเลี้ยงมั่งสิ เป็นเจ้าบ้านที่ดี <laughs> ต้อนรับแขกไปใครมามั่ง โอ้ยปลั๊กไหม้แล้วเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว เดี๋ยวก็ช็อตหัวตาย
เออว่าไปบ้านยายยายไหนอ่ะ
ไปแล้วเมื่อวานโดนหลอก กลับตั้งแต่เที่ยงเลยฝนมา เขานัดแล้วเขา ไม่มาเขาบอกอีกสามวันค่อยเข้า <laughs> ก็เลยมานี่ดิส่งงานหน่อย
ไหนว่าใหญ่
อันนี้อะไรหัวฉีดเหรอ
เกียร์ตรงไหนวะ ไอ้ตัวหลังต้องเอาไปเบียร์ใส่ ที่เบียร์อะไรกัน ซื้อมาไอ้ตะกร้อ พูดถึงใส่ไม่ไม่ได้เหรออะไรใส่ในอ่างไม่ได้ใส่ในอ่างเพื่ออะไรล่ะน้ำให้น้ำมันลดมาบนตะกร้อแล้วตะกร้อมันจะได้จับ ก็ตะกร้อจับแล้วแล้วค่อย ตะกร้อมันไม่ไม่ได้ ล้างบ่อยหรอกครึ่งปีนึงจะได้ล้างที
ตอนนี้ก็สามเดือนแล้วเพิ่งจะล้าง
เอ๊ะ
กี่วัน เมื่อวาน
ผมก็ทิป ข้างหลังนี่งานเนี่ยเอ้ย เนี่ย เดี๋ยวเสร็จอันนี้ ให้ออกมา
ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับขนของได้เที่ยวหนึ่งแล้วพอดี เมื่อกี้รอวินเทครับวินเทล้างเอ่อ ตัวฉีดหัวฉีดน้ำหัวหัวฉีดไหวครับล้างทำความสะอาด โอ้ กะว่าเช้านี้จะเอาสัก สิบสี่ครับ เจ็ดตัวเจ็ดเจ็ดคู่ ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้ว ถึงเที่ยง แล้วก็เหลืออีกหกบ่ายเข้ามาทำ ถ้าฝนไม่มาแต่ดูพยากรณ์อากาศเขาว่าฝนจะมาช่วงบ่ายโมง ก็ไม่แน่ครับ นี้เมฆก็ลอยต่ำอยู่ ก็น่าจะดีกว่าถ้าฝน ไม่ตก แดดก็สายแล้ว เดินไกลหน่อยครับหยิบของ ตัวที่เจ็ดแล้วครับวันนี้ อ่า ครึ่ง ครึ่งแรก ถึงเที่ยงก็เอาแค่ สิบสี่ตัวครับ ก็เหลือข้างหลังอีกสาม ชนไม่วินเทนะ ไม่ชนเลยเหรอ เดี๋ยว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  ห้าโมงครึ่งครับผม พอดีเสร็จไปแล้วสิบสี่ตัวเหลืออยู่หกครับ เอาไว้เจอกันภาคบ่ายให้น้องพักกองไก่กินข้าวกันก่อน สักแป๊บหนึ่งขึ้นมาบ่าย เพราะพอดีตอนนี้เขาพักเที่ยงกันครับ เปิดโหลดปิดโหลดก็ไม่ได้ เออว่าปวดโหลดปิดโหลดลืมเสียบเลย เดี๋ยวเสียบ เกือบลงไปแล้วเกือบเขาเปิดขึ้นมามาเสียบข้างบนอีก ช่วยเลย ก็เจ็ดตัวครับ แป๊บเดียว เดินเสียบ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 แล้วก็จบแล้ว ดูสภาพสนิม ได้ทุกตัวเลยครับ ก็เลยเขาเลยต้องให้เปลี่ยน เปลี่ยนก็จะประมาณนี้เนาะ วางไว้เฉยๆครับ มีแต่ยึดคอไม้ตรงตรงนี้อย่างเดียว เหลืออยู่หกตัว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม สิบสี่ สิบสี่กับห้าสิบสอง เป็น หกสิบหก เฮ้ย ไม่ใช่สิ ใช่ปะ ไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวต้องนับอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวส่งไปผิดคนละอย่างกันแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะทวงมาให้แก้บินอีก ก็ได้ครับ ขอเขาตัวละสามร้อย ไม่รู้จะให้หรือเปล่านะ ทำยากครับตากแดด ค่าแรงทั้งหมดที่เขาตีไปทั้งค่าของเขาใส่ท่อ แล้วก็ตัดต่อเหมือนกัน เขาคิดไปเจ็ดสิบตัว เจ็ดสิบสองตัวป่ะ หมอกร่วงแล้ว หมอกร่วง เขาคิดไปเก้าหมื่น แต่นี่คิดค่าแรงแค่สองหมื่น ครับก็เจอกันช่วงบ่ายครับผม มากินข้าวไปแป๊บหนึ่งถึงจะเที่ยงกว่าๆอีกแล้ว มีสามชุด เหลือเสร็จครับเผื่อ ฝนมาเอาแน่นอนกับมันไม่ได้ ตอนที่ลงไปก็แดดเปรี้ยงเลย มาตอนนี้รู้สึกจะครึ้มๆมาแล้ว ทำให้เสร็จทำให้จบแล้วก็เราก็ เคลียร์พื้นที่ครับ ไม่น่าจะลง น้ำหนักเยอะปีนขึ้นปีนลงนี้ก็หอบแล้ว เหนื่อยแล้ว สบายอะร้อนแน่ สังกะสีร้อนครับหลังคาร้อน นั่งทำมันลำบาก เอากระดาษไปลองนั่งก่อน มันต้องได้นั่งลองนั่งทำงานครับ ถูไถ ถูไถเป็นอาชีพ ล่อฟ้าสองต้น เดี๋ยวก็จะลุยต่อแล้วครับทำให้เสร็จๆไป เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วครับเสร็จทุกตัว เจ็ดสิบสี่ตัว เดี๋ยวทำเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสามครึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ทำตอนนี้ก็ทีมงานเราก็กำลังเคลียร์ เคลียร์พื้นที่ครับเคลียร์ เศษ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 มา ลงไปทิ้งให้หมด เดี๋ยวคืนนี้ฝนตกมาก็ชะล้างลงหมดแล้วครับจะ เอาลงไปหน่อย เจ็ดสิบสี่ตัว เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด สามสี่สิบสอง สองสองสี่ สองสองสองศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้ลงแล้วครับทีนี้เคลียร์ของเสร็จลงแล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว ครับผมก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วครับส่งงานส่งอะไรเรียบร้อยแล้ววางบิลแล้ว ก็ทิ้งไว้หัวหน้าไม่อยู่ด้วยออกไปข้างนอก ก็ วันนี้ครับผมเสร็จแล้วเรียบร้อยทุกอย่างเนาะทำกี่วันสี่วันครับก็โอเคอยู่ พอได้อยู่เหนื่อยหน่อยร้อนหน่อยก็ทนเอาครับก็ถือว่าคุ้มอยู่ น้องๆก็จ่ายค่าแรงไปแล้วก็ ได้ครับมีคนมาช่วยงานเนาะ หน้าตากแดดก็อย่างนี้ครับหน้าจะดำๆนิดนึงเป็นปกติครับ งานห้องแอร์ทำไม่ได้ทำได้แต่งานตากแดด ครับผมก็ เสร็จสิ้นแล้วก็จะได้ขอตัวลาแล้วครับผมเนาะคลิปเดี๋ยวเรารอรอดูกันว่าอืม จะได้ไปทำที่ไหนต่อ หรือยังไงแต่สำหรับเจไนก็น่าจะเป็นวันวันศุกร์ครับน่าจะได้เข้าวันศุกร์ ลาดพร้าวก็ยังไม่แน่นอนครับ ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปปีต่อไปเนาะโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ